ซานิโพสต์ซึ้งถึงเติ้ล ธนพลเคยเลี้ยงข้าว-ให้ที่นอนสัญญาในวันที่ล้มจะไม่ทิ้งแน่นอน เรียกได้ว่าทำเป็นข่าวช็อกวงการบันเทิงเมื่อพระเอกหนุ่มเติ้ล ธนพล นิ่มทัยสุข เมื่อพนักงานอัยการจังหวัดฉะเชิงเทราได้ยื่นฟ้องเติ้ล ธนพลในข้อหาลักทรัพย์ หลังขโมยไฟหลวงมาใช้ในคาร์แคร์โดยไม่ผ่านมิเตอร์เป็นระยะเวลานานถึง 3 ปี ล่าสุดทางด้านศาลจังหวัดฉะเชิงเทราตัดสินคดีนี้ให้จำคุกเติ้ล ธนพลเป็นเวลา 5 ปีโดยไม่รอลงอาญา ความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 335 1 7 วรรค 2 แต่เนื่องจากเจ้าตัวได้ยอมรับสารภาพผิด จึงลดโทษให้เหลือโทษจำคุก 2 ปี 6 เดือน แต่ทางด้านเติ้ล ธนพล ได้ยื่นอุทธรณ์คดีและรับสารภาพเลยได้ลดโทษกึ่งหนึ่งคงจำคุก 1 ปีไม่รอลงอาญาจากนั้นจำเลยฎีกา และเมื่อไปดูโพสต์สุดท้ายเติ้ล ธนพลในช่วงเวลาที่ได้มีข่าวปล่อยออกมาทางด้านเติ้ล ธนพล ได้โพสต์ข้อความเอาไว้ว่าทุกคนต่างก็มีความสุขในแบบของตัวเองไม่จำเป็นต้องไปดูถูกความสุขของใคร ซึ่งทางด้านนักร้องคนดังอย่างซานิ นิภาพร ธิติธนการซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของเติ้ล ธนพล ได้ออกมาโพสต์ข้อความถึงเติ้ล ธนพลหลังโดนศาลสั่งจำคุกโดยทางด้านซานิได้โพสต์ข้อความเอาไว้ว่า ได้แต่ส่งแรงใจไปให้มึงนะเติ้ลกูรู้จักมึงดีว่ามึงเป็นคนยังไงมึงมีน้ำใจกับกูเสมอ วันที่กูอยากกินอะไรดีๆกูไม่ได้ร่ำรวยอะไรมึงก็ลากแขนกูเข้าไปที่ร้านแล้วบอกว่ามึงเลี้ยงเอง มึงเลี้ยงกูไป 5,000 แล้วยังถามว่าอิ่มไหมเอาอีกไหมเวลานอนถ้าไปซ้อมแข่งรถ มึงก็จะให้กูเลือกที่นอนก่อนให้กูนอนที่ดีๆกูจำได้ทุกตอนนะอดทนนะมึงความผิดมึงยอมรับแล้ว อันนั้นส่วนที่ผิดพลาดแต่สำหรับกูในฐานะเพื่อนจะบอกว่ายังคงอยู่คอย support มึงเสมอพี่ต้นก็ด้วยต้น เจ้าพระยาเขารักมึงนะเขาถามกูตลอดเขารักมึงมากกูก็รักมึงวันที่มึงล้มกูก็ไม่ทิ้งนะตนะโป นิมไทยสุขถ้าวันหนึ่งมึงได้เห็นข้อความนี้กูจะบอกว่ากูคือเพื่อนมึงเสมอ